สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับผมรองศาสตราจารย์ดร.พูนพงษ์สุขสว่างครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับสถิติบรรยายด้วยโปรแกรม Excel นะครับสำหรับตัวโปรแกรม Excel อย่างที่บอกนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีจุดเด่นในเรื่องของตัวลิขสิทธิ์ที่พวกเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ แล้วก็ Excel เนี่ยพวกเราทุกคนก็ซื้อกันติดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้โปรแกรม Excel นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้นะครับ ส่วนแรกนะครับคือ EP ที่ 5 นี้จะแนะนำในเรื่องของตัว Descriptive Statistics นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือว่าอันดับที่ 1 คือคงต้องเตรียมไฟล์ตัว Excel นะครับ พอเรามีไฟล์ข้อมูลเป็นรูปของ Excel เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ Data Analysis ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือก Descriptive Statistics หลังจากนั้นนะครับเราก็คงจะต้องทำการระบุ range นะครับว่าช่วงข้อมูลตรงไหนที่เราต้องการให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำการควบคุมทำการคำนวณนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ เราก็กดคำว่าเลือกคำว่า summary statistic นะครับ เสร็จแล้วพอเราคลิกโอเคปุ๊บนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาครับ ที่เป็นตัวนี้ครับ ที่เป็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินตัวนี้ครับเห็นไหมครับนะครับ ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะรายงานอะไรบ้าง อยากให้เราทุกคนรู้จักในแต่ละส่วนนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะรายงานครับคือส่วนนี้ครับ ตัว mean หรือตัวค่าเฉลี่ยนะครับ ทุกคนก็จะรู้จักแล้วเนาะ อันนี้ mean หรือค่าเฉลี่ยก็คือ x bar นั่นเองนะครับ ตัวที่2นะครับที่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ ตัว SD ครับ SD คือ standard deviation นะครับ standard deviation หรือ SD อยู่ตัวนี้นะ อยู่ตัวข้างล่างนี้นะครับ ส่วนตัวข้างบนนี่คืออะไรครับ standard error เขาบอกว่า standard error มันก็คือ SD ส่วน square root n นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะรายงานค่า standard error ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับตัว Excel เองยังคำนวณตัวค่า median คำนวณค่าโหมดให้เราด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็คำนวณที่เรียกว่าเป็น sample variance sample variance คืออะไรครับ มันก็คือตัว SD อะครับนะครับ SD ยกกำลังสองนะครับ แต่ในที่นี้เขาเรียกว่าเป็น sample variance นะครับ ก็คือว่ามันเป็นความแปรปรวนของตัวอย่างอะที่เป็น sample นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังคำนวณค่า kurtosis กับ skewness ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ โปรแกรมแถมมาไว้ให้เฉยๆนะครับ แล้วก็มีการคำนวณค่า range หรือพิสัยนะครับ พิสัยก็คือค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดของข้อมูลนะครับ นอกจากนี้ยังมีการคำนวณค่าต่ำสุดคำนวณค่าสูงสุดมาให้นะครับ แล้วก็มีการคำนวณผลรวมของตัวแปรนี้ให้เรานะครับ แล้วก็ตัวคำว่า count ในที่นี้ก็คือจำนวน n นะครับว่า n มีทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของเป็น descriptive ที่โปรแกรมจะช่วยนะครับ ถามว่าช่วยอะไรได้มากไหมครับคำตอบคือมากมายนะครับ เพราะปกติแล้วเราต้องไปนั่งคำนวณทีละส่วนทีละส่วนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้โปรแกรม Excel มันก็จะรายงานข้อมูลเหล่านี้ให้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็มีไฟล์อยู่นะครับ เป็นไฟล์ที่ก็แจกทุกท่านนะครับ ทุกท่านสามารถเปิดได้นะครับ ในไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์ Excel ซึ่งก็จะมีตัวชีตย่อยๆนะครับ ชีตย่อยๆอยู่ก็ไล่ตั้งแต่ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใช้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Paired Sample T-test Independent Sample T-test One Way ANOVA Correlation การทดสอบ Correlation หรือแม้กระทั่งของ Regression ก็จะใช้ไฟล์นี้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตรงนี้ก่อน เรามาดูการหา Descriptive ก่อนดีกว่า สมมุติว่าในงานนี้เนี่ยผมต้องการให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยหาค่าเฉลี่ย แล้วก็หา SD เนาะของตัวแปรที่ชื่อว่าตัว post test ตรงนี้นะครับ วิธีการทำงานก็อย่างที่บอกครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือว่าขั้นตอนที่1นะครับ เราเตรียมไฟล์ให้พร้อม สมมติผมเตรียมไฟล์พร้อมแล้วนะครับ เวลาเราเตรียมไฟล์ด้วย Excel ง่ายๆนะครับ ตัวแปรตัวไหนที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะเขียนชื่อตัวแปร มักจะเขียนไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกรอกตัวเลขนะครับ ไล่ยาวลงมา drop down ลงมาแบบนี้นะครับ เรามักจะเตรียมกันแบบนี้นะครับ วิธีการหาค่าเฉลี่ยตรงนี้ทำอย่างไรครับ ก็เข้าไปที่คำว่า data analysis แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ตำแหน่งนี้ให้ทุกคนเลือกหาคำว่า descriptive แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ พอเรากดโอเคปุ๊บนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดมาที่ผมบอกว่าทำการระบุ range หรือระบุช่วงใช่ไหมครับ ซึ่งช่วงของมันนะครับ จริงๆ แล้วโดยปกติโปรแกรมก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเกิด cursor กระพริบกระพริบแบบนี้ วิธีการทำง่ายๆนะครับ เอาเมาส์ไปกดตัวนี้นะครับ กดตำแหน่งนะครับ สังเกตไหมครับ แถวแรกของเราตัวแรกของเราเป็นอะไรครับ เป็นชื่อตัวแปรถูกต้องไหมครับนะครับ แล้วก็คลุมดำลากมาเรื่อยๆ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ จนถึงเซลล์สุดท้ายปล่อยครับ ตรงนี้ก็จะระบุแล้วครับ range ที่เราจะทำนะ ตั้งแต่แถว B1 เนี่ยถึง B31 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าแถว B1 ถึง B31 เราเห็นอะไรไหมครับ ของเราตรงนี้ครับ B1 ของเราเนี่ยครับ มันเป็นตัว label ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องติ๊กเครื่องหมายถูกตัวนี้ครับว่าเป็น label in first row นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำการเลือกแบบนี้นะครับ แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการเขาเรียกว่าเป็นค่าสถิตินะครับ เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ครับที่เป็น summary statistic แค่นี้เท่านั้นครับนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ พอเรากดโอเคนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะทำการคำนวณค่าสถิติให้เราแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้คำตอบแล้วเนาะว่า mean เท่าไหร่ เห็น mean ไหมครับได้ SD เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นการหาค่าสถิติบรรยายง่ายๆนะครับ บางคนบอกอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าตูต้องการหา pre-test ล่ะทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ กด data analysis เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด descriptive แบบนี้ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ range ที่เราจะเลือกก็คงอยู่ตำแหน่งนี้ถูกต้องไหมครับ ก็ทำการคุมแบบนี้ นะครับ หรือบางคนบอกอาจารย์มันมีวิธีที่เร็วๆกว่านี้ไหม ถ้าสมมติหนูอยากจะเลือกตัวนี้เซลล์นี้ครับ ก็กดตัวนี้ครับ pre-test แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Shift กับ Control พร้อมกันนะ Shift กับ Control พร้อมกัน แล้วก็กดลงครับ มันจะวิ่งไปหาจนเซลล์ล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรากด Shift กับ Control พร้อมกันนะครับ แล้วก็กดลง Shift Control ลงนะครับ มันก็จะคลุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ แถวแรกเราคือตัว Label ใช่ไหมครับ ต่อไปก็ Summary Statistic แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยกดโอเคพอกดโอเคปุ๊บ มันจะสร้างอีกชีตขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะ report แล้วครับว่าคะแนน SD เป็นอย่างไรโทษนะครับ คะแนนของ P-test เป็นอย่างไรครับ mean ได้เท่าไหร่นะครับเห็น mean ไหมครับ mean ได้เท่านี้นะครับ SD ได้เท่านี้นะครับ เก็บข้อมูลมากี่คนเห็นไหมครับ มันก็จะบอกเราหมดนะครับ หรือบางคนบอกอาจารย์ แล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ อย่างเช่นเนี่ยใน Independent เนี่ย ผมก็มีนะครับ มีสกอร์แบบนี้ สกอร์ที่เกิดขึ้น ผมอยากรู้สกอร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย มีคะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ สมมุตินะครับ วิธีการทำของผมก็คือ ผมก็เข้าไปที่เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Data เลือก Data Analysis นะครับ Descriptive เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ พอคุมตรงนี้นะครับ Cell Range ที่เรามีตรงนี้นะครับ เราก็ลบไปก่อนนะครับ พอเกิด cursor กระพริบกระพริบตรงนี้ โอเค เราก็ไปคุมครับ ตั้งแต่ตัวนี้ได้ไหมสกอร์ตั้งแต่ตัวนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือทั้ง 2 กลุ่มที่เราต้องการ Label in first row นะ Summary Statistic แบบนี้ กดโอเคปุ๊บ คอมพิวเตอร์ก็จะทำการรายงานให้เราแบบ เราก็จะมาเลือกแล้วครับ โอเคละข้อมูลที่เรามีนะครับ มีอยู่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่ที่ 68 นะครับ เห็นไหมครับ SD อยู่ที่เท่าไหร่ 9 เห็นไหมนะครับ ต่ำสุดสูงสุดมีหมดครับจำนวนนับมีคนทั้งหมด 60 คน ลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าตัว descriptive นะครับ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหาคะแนนเฉลี่ย หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างๆ ของตัวแปรนะครับ ได้อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านลองไปฝึกทำทบทวนทำบ่อยๆนะครับ แล้วท่านจะพบว่าจริงๆแล้วนะครับ Excel ช่วยเราได้เยอะมากนะครับ มันสามารถคำนวณค่าสถิติต่างๆ ให้เราได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำด้วยนะครับที่สำคัญถ้าท่านต้องการทศนิยมให้เป็น 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนะครับ ตัว Excel มันก็เป็นจุดเด่นนะครับ ในที่นี้ครับ เห็นไหมเราสามารถปรับได้ง่ายๆตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็เลือกของตัวทศนิยมนะครับ ค่อยๆขยับครับเห็นไหมครับ มี 2 ตำแหน่ง มี 3 ตำแหน่งแล้วแต่ที่ท่านจะถนัดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากทุกท่านนะครับ ไปลองฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับ แล้วท่านจะพบว่าจริงๆแล้ว Excel เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แล้วก็เตรียมพบกับผมในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้จะพาท่านใช้ Excel นะครับ ในการวิเคราะห์สถิติพวกที่เป็น T-test นะครับ ว่าเขาทำอย่างไรนะครับ เตรียมพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ